เด็กๆครับพบเจอกับคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กเช่นเคยในกิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรครับครูกิ๊ก
วันนี้นะคะเราก็จะพามาทดลองการทำก๊อกน้ำรีไซเคิลค่ะ
วัสดุมีอะไรบ้างครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะเราก็จะมีขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้นะคะ
นี่ไงครับเด็กๆต่อไปครับคุณครูกิ๊ก
แล้วก็น็อตหรือว่าตะปูก็ได้ค่ะ
น็อตหรือตะปูนะครับเด็ก
แล้วก็น้ำค่ะ
ๆน้ำนะครับเด็กๆ
น้ำเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูก็จะใช้สีผสมอาหารด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีมารับกับคุณครูที่ห้องได้นะคะ
เริ่มการทดลองเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำไงครูกิ๊ก
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้น็อตนะคะ มาเจาะรูที่ขวดนะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆ เข้าไปเลยค่ะ
หมุนเข้าไปเลยนะครับเด็กๆหมุนน็อตเข้าไปเลยนะครับเด็กๆหมุน
ขั้นตอนนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ถ้าเป็นน็อตเราก็จะหมุนเข้าไปเลยค่ะ
อ่า หมุนแล้ว เอาไว้ก่อนนะครับเด็กๆอย่าเพิ่งเอาแกะออกมานะครับจะได้น็อตใส่กับขวดน้ำของเราเรียบร้อยแล้ว
เด็กๆอาจจะแกะพลาสติกออกออกก็ได้นะคะ แกะยี่ห้อตรงนี้ออก
อ่าเด็กๆเก็บเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงให้เกือบเต็มขวดเลยนะคะ ให้ถึงตรงนี้เลยค่ะ
เติมน้ำนะครับเด็กๆเติมน้ำลงไปนะครับ
จะใช้สีเหลืองนะคะวันนี้
น้ำเติม เด็กๆคุณครูน้อยเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆนี่เรียบร้อยแล้ว น้ำไม่ไหลนะครับเด็กๆปิดฝาด้วยไหมครูกิ๊ก
ปิดฝาด้วยค่ะ
ปิดฝาด้วยนะครับเด็กๆปิดฝา ปิดฝา
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ
ปิดฝาจะเห็นนะครับเด็กๆ
เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะค่อยๆถอนตะปูหรือว่าน็อตของเราออกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูกิ๊กเดียวน้ำมันก็จะหลุดออกมาสิคุณครูกิ๊ก
งั้นเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะคุณครูว่ามันจะหลุดหรือเปล่า ว่าน้ำจะไหลหรือเปล่านะคะ ค่อย
เด็กๆสังเกตดูนะครับว่าน้ำจะพุ่งออกมาไหม มันต้องไหลออกมาแน่ๆเลย อะ ไม่ไหลเลยครับเด็กๆคุณครูน้อยก็ทำเหมือนกันเอาคุณครูน้อยก็จะไหลคุณครูน้อยของคุณครูน้อยไหลแน่นอนเลย ไม่ไหลเหมือนกันเด็กๆอ่ะพอเขย่าพอเขย่าน้ำออกอยู่นะคุณครูกิ๊ก
เอ๊ะแล้วมันจะเป็น อืมแล้วมันจะเป็นก๊อกน้ำได้ยังไงคะคุณครูน้อย
เออถ้าเป็นก๊อกน้ำได้ยังไงคุณครูกิ๊กไหนลองเฉลยดูซิ
ถ้าเราอยากได้ก๊อกน้ำล้างมือในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ เราก็จะแค่หมุนตรงฝาขวดค่ะเด็กๆ นี่
เด็กๆคุณครูน้อยจะเป็นก๊อกน้ำเดี๋ยวให้คุณครูน้อยให้คุณครูกิ๊กทำก่อนนะครับเด็กๆดูของคุณครูกิ๊กก่อนนะครับ
ถ้าเราได้ใช้น้ำได้พอใจแล้วนะคะเราก็จะอยากปิดน้ำแค่หมุนปิดตรงนี้ค่ะ
อ๋อก๊อกน้ำก็จะปิดนะค่รับ
นี เป็นไงคะเด็กๆเดี๋ยวไปลองดูของคุณครูน้อยเลยค่ะ
อ่าต่อไปเป็นก๊อกน้ำครูกิ๊กก็จะมาล้างมือก๊อกน้ำมหัศจรรย์ของคุณน้อยนะครับก๊อกน้ำรีไซเคิลนะครับเด็กๆเปิดน้ำก่อนนะครับเด็กๆเอ๊
ครูน้อยเปิดน้ำเลยค่ะ นี่ เหมาะมากกับช่วงโควิดนะคะเด็กๆ
เป็นไงเด็กๆก๊อกน้ำจากขวด รีไซเคิลของเราครูกิ๊กพอหรือยัง
พอแล้วค่ะสะอาดแล้วค่ะ
คุณครูน้อยจะปิดก๊อกน้ำนะครับเด็กๆแค่หมุนฝานะครับเด็กๆก๊อกน้ำก็จะหยุดทันที เป็นไงครับเด็กๆสนใจหรือเปล่า
ง่ายนิดเดียวนะคะเด็กๆเด็กๆไปลองทำที่บ้านนะคะขณะที่ทำนะคะเด็กก็อัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะเด็กๆง่ายนิดเดียวค่ะ
กิจกรรมง่ายๆนะครับเด็กๆ ในการทดลองชุด
ก๊อกน้ำรีไซเคิลค่ะเหมาะกับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้มากๆเลยค่ะเด็กๆ
ง่ายนิดเดียวนะครับเด็กๆการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะครับเด็กๆพบเจอกับคุณครูทั้งสองคนได้ใหม่นะครับเด็กๆบายบายคุณครูน้อยขอล้างมือก่อนนะครับเด็กๆคุณครูกิ๊ก ล้างมือนะครับเด็กๆเก็บขั้นตอนนะครับเด็กๆไม่ต้องบีบเลยนะครับเด็กๆ
ไม่ต้องบีบเลยนะคะน้ำก็จะไหลออกมาเองนะคะเด็กๆ